สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ณดาก็จะมาไหว้พระค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ณดาก็จะทำการเทน้ำใส่แก้วนะคะ
Wow.
ค่ะ วันนี้เป็นวันพระใช่ไหมคะลูกเรา
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพุธที่หก หกกรกฎาคม พศสองห้าหกห้า
โอ้เหรอคะ
เอาดอกไม้ใส่แจกัน
ใช่ค่ะ
แม่คะ
ค่ะ
หนูเสียใจจังเลยอ่ะ แม่อ่ะไม่มีพานอ่ะวันไหว้ครูก็ผ่านมาแล้วหนูอยากใช้พานไปไหว้ครู
ผมอยากถือพานเหรอลูกปีหน้าค่อยถือนะ แม่ไม่มีเวลาทำพานให้หนูไปเอาถือดอกไม้ไป แม่ถือน้ำ ไปค่ะ ไปกันเลยไหว้พระ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่จะวางให้นะคะ
ค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอเคค่ะ เพื่อนๆวันพระก็อย่าลืมไหว้พระกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แชร์กด subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พี่ณดาก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ